สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หายไปต่อหน้าต่อตา ตำรวจขับรถมาจอดหน้าโรงพัก กลับออกมาอีกทีรถหายไปทั้งคัน อาจเป็นเรื่องราวที่ดูหลอนนิดๆสำหรับผู้ที่ตกอยู่ในเหตุการณ์นี้ คงเป็นเรื่องที่ทำเอาใจหายไม่น้อย เมื่อจู่ๆรถที่จอดไว้หายไปอย่างปริศนา โดยทางเพจมึงดังแน่ ได้เผยแพร่คลิปรถหาย จากกล้องวงจรปิดของโรงพักแห่งหนึ่ง เมื่อเจ้าหน้าที่ที่แต่งกายครึ่งท่อน ขับรถปิกอัพมาจอดที่ด้านหน้า แล้วเดินขึ้นไปบนโรงพัก ขณะเดียวกันตอนจอดเกียร์ว่าง ไม่ได้ดึงเบรกมือเอาไว้ จึงทำให้ปิกอัพคันดังกล่าว ค่อยๆไหลไปด้านหลัง จนตกไปสุดขอบหายไปจากกล้องวงจรปิด เมื่อเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเดินลงมาจากโรงพัก ถึงกับงุนงงท่ามกลางเสียงจักจั่นเรไร ร้องเซ็งแซ่กันว่ารถหายไปไหน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามนิวส์ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ